สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคย กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักศึกมวยไทย7สีครับวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 สีบ่าย 2 โมงตรงนะครับวันนี้มวยมาไวครึ่งชั่วโมง ติดถ่ายทอดวอลเลย์บอลนะครับทางช่อง 7 มีถ่ายทอดวอลเลย์บอลนะครับทางศึกมวยไทย7สีก็เลยต้องเลื่อนเวลาขึ้นมาไวกว่าปกติครึ่งชั่วโมงนะครับก็อาทิตย์เดียวนะครับ ไปอัปเดตคู่มวย4คู่ในรายการกันก่อนที่จะไปลงลึกรายละเอียดน้ำหนักนักมวยในรายการแล้วก็เรทราคาล่าสุด คู่แรกเป็นทัพหลวง เพชรเกียรติเพชรครับพบกับพรนำโชคส.ภูมิพัฒน์เวทพิกัด 122 คู่ที่2ครับ เจ้า ยอดเพชร เพชรพรหมคุณมวยไทยหรือว่าเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์ครับวันนี้มาเข้าเวรแทนเจ้ายอดเสกสรรนะครับพบกับเจ้าสิงห์อุบลออุดรครับเวทพิกัด 133ส่วนคู่ที่3รองคู่เอกครับโปเยแอดสันป่าตองพบกับอาราชัยกีฬาสปอร์ตเวทพิกัด 122 ปอนด์ คู่ที่4ครับคู่เอกครับเพชรบูไทยอบจนครพนมพบกับยอด ET กระเป๋าลิงกี้140 ปอนด์ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักเลยครับรายการศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง7สีบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ คู่แรกประจำรายการครับเป็น ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรพบกับเจ้าพรนำโชคส.ภูมิพัฒน์เวท 122 ฝ่ายแดงครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับหรือว่าอเมืองชุมแพนะครับตัวนี้ก็จากขอนแก่นซ้อมอยู่เกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับวัย 18 ปี 170 เซนติเมตรครับเป็นมวยบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดประเภทลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยครับ ชนะยก 2 เพชรเจริญชัยนายกเอท่าสาราที่ตะวันนาแพ้นอกยก 3 ไก่ชนสอยิ่งเจริญการช่างที่ราชดำเนินโอ้โหวันนั้นก็แลกกับไก่ชนเนี่ยสนุกมากๆนะ แล้วก็มาชนะยก 2 ชาญชัยชอเกวินาที่ราชดำเนิน 16 มิถุนายนที่ผ่านมาคู่ชกพรนำโชคส.ภูมิพัฒน์ครับจากจังหวัดนครศรีซ้อมส.ภูมิพัฒน์19 ปี 170 เซนติเมตรครับเป็นมวยเข่าบูดูดันต้นๆเล่นฝีมือได้วงในปั้มตีเหนียวหนึบแข็งแกร่งแข็งแรง แพ้เพชรบางธงสอเดชาพันธ์ที่ราชดำเนินเสมอเพชรดำปิยุผ้าใบที่สงขลาแพ้กัสตาโวพันชิตมวยไทยที่จังหวัดสุราษฎร์ศึกรวมพลคนสมุยครับ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา เมื่อเช้าน้ำหนักสอบเนี่ยมา 122.2 ทั้งคู่นะครับชั่งจริงได้ 122 เท่าพิกัด เรทเปิดอยู่ที่ ฝ่ายแดงเป็นต่อในราคา 19 นะครับบรรยากาศหน้าเสือทีมงานคนจัดก็อยู่ที่ทัพหลวงแล้วครับต้นๆ3ยกในลุ้นหมัดลุ้นศอกลุ้นเตะขาเจาะยางก่อนได้กดไม่ลงไปปลายก็ดูว่าวันนี้จะต้านเข่าเจ้าพอนำโชคอยู่หรือเปล่าคู่นี้นอกกับในต้นกับปลายครับ3ยกยังไงก็ต้องเข้าไปที่ทัพหลวงก่อนมีสิทธิ์หยิบสดกินเต็มก่อนได้ครับออกไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับจะชนะพรนำโชคส.ภูมิพัฒน์ คู่ที่2เนี่ยเป็นมวยแทนนะครับเจ้ายอดเพชร เพชรพรหมคุณมวยไทยหรือว่าเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์พบกับเจ้าสิงห์อุบลอ.อุดรเวทพิกัด133 ปอนด์ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ ยอดเพชรเพชรพรหมมวยไทยเพชรพรหมคุณมวยไทยหรือว่าเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์หรือเดิมๆเลยก็คือที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีที่มาต่อยช่อง7 สีก็คือเจ้าศักดิ์มงคลสมศักดิ์ก่อสร้าง เคยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เคยมีประวัติคือเราจะไม่พูดถึงนะว่าประวัติดีหรือว่าประวัติเสียหรือไงต่อยกับ อะไรอะลูกเจ้าพ่อลงต้มอะไฟนั้นอะเจ้าตัวก็ยอมรับเองเด็กก็กลับตัวกลับใจ ก็เป็นมวยที่ขุนเข่าขุนม้าเทศครับสูงยาวเลยโอ้โหแต่ว่าวันนี้มาแทนเจ้ายอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตนะครับมีรายการช่วงประมาณอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นต้นเดือนนะครับก็มีรายการอยู่แล้วนะครับก็อายุ 23 ปีสูง 188 เซนติเมตรครับจากจังหวัดนครราชสีมา ก็ สมัยก่อนก็ซ้อมอยู่กับ พอเจริญแพทย์นี่แหละครับก็เป็นมวย ขุนเข่าสูงยาวช่วงนี้ก็ปั้มเจ็บตัวกับฝรั่งต่อยแต่ภูธรจะเป็นส่วนใหญ่นะครับเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดนะแต่ว่าเมืองกรุงเนี่ยหายไปนาน3ไฟหลังที่ต่อยไว้ในเมืองกรุงก็มีแพ้บินนายกเอท่าสาราที่สุราษฎร์ต่อยศึกรวมพลคนสมุยชนะช่างทองเอ็มยูเดนที่สุราษฎร์ แพ้นอกยก3ช่างทองเอ็มยูเดนที่ตะวันนา18 มีนาคมปี66ก็เคลื่อนไหวอยู่แถบภูธรซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับ3ไฟที่ต่อยไว้ในชนะมารวดเลยนะกระดูกการผ่านมวยไม่ธรรมดานะครับดีกว่าเยอะเลย กระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นมวยเนี่ยดีกว่าเยอะ คู่ชกสิงห์อุบลออุดรหรือว่าเพชรแสนกล้าบางกอกอะไหล่ยนต์ตัวนี้ก็จากอุบลครับซ้อมอยู่ที่กับทีมงาน PK 19 ปีครับรุ่นน้อง 175 เซนติเมตรได้เปรียบเรื่องความสดได้เปรียบ ร่างกายต่อยสม่ำเสมอในเมืองกรุง ก็เป็นมวยขวาพื้นเพก็เป็นมวยเข่าแหละครับประเภทล็อกลัดมัดตีปั้มตีทะลุดุดัน ชนะแมนยูสิทธิ์เจนิ่มที่อ้อมน้อยครับแพ้นอกยก2เพชรนาเคียนผู้ใหญ่ยูนานที่วันลุมพินีแพ้วุฒิเดชทีเด็ด99ที่ราชดำเนิน3 กรกฎาคมที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ133เจ้า สิงห์อุบลเนี่ย ตอนแรกเนี่ยขึ้นรายการไว้กับ ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตก็เวทนี้เลยครับ133ส่วนเจ้ายอดเพชรเนี่ยมาแทนก็ต่อยเวทนี้133มีรายการอาทิตย์หน้า วันนี้ก็เป็นเวทถือว่าเป็นเวทที่ยังต่อยอยู่สม่ำเสมอแต่ว่าเจ้ายอดเพชร จากที่สืบข้อมูลมาเจ้าตัวก็ต่อยอยู่ภูธร3ไฟนี่ไม่ได้ชั่งน้ำหนักทั้ง3ไฟเลยนะ เมื่อเช้ามา134ครับลดไป1ปอนด์ก็วิ่งลดน้ำหนักอยู่พอสมควรส่วนเจ้าสิงห์อุบลเมื่อเช้ามา 133.2 ลด 0.2 สบายสบาย เลทเปิดอยู่ที่ เลทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้เพราะว่ายอดเพชรมาเข้าเวรแทนคู่นี้เนี่ย ถ้าพูดถึง กระดูกมวยลึกๆแล้วเนี่ยโอ้โหผมดูว่าเจ้ายอดเพชรเนี่ยเขาดีกว่าเยอะเลยนะต่อยระดับโฟกัสแอดสันป่าตองเลยนะตัวเนี้ยต่อยพวกเพชรวิชัยชอจรอบุญที่ต่อยกับเจ้าเดโชอ่ะ ต่อยเอ็กซ่าสอจารุวันลูกเก่งก็คือลูกขวางวงในครับคือสมัยก่อนเนี่ยต่อยแรกๆเนี่ยยังดูอ่อนแอนอยู่เลยเจ้ายอดเพชรตัวนี้ก็เคยมีประวัติจริงครับที่ช่อง7นี่แหละวันนี้ก็มีโอกาสกลับมาโชว์ฟอร์มที่ช่อง7อีกครั้งหนึ่งก็ต้องต่อยให้ประทับใจให้ได้คู่นี้คือ อยู่ที่ตั๋วอยู่ที่เสืออยู่ที่บรรยากาศอยู่ที่ราคาคู่นี้ถ้าขึ้นมาราคายอดเพชรเป็นต่อสักเสมอหรือว่า19เนี่ยผมดูว่าน่าเล่นมาก คือดีกว่าได้ใหญ่ด้วยวันนี้ยืนเทียบกันแล้วต่างกันเกือบ10เซนน่ะแล้วที่สำคัญคู่นี้เข่าชนเข่าโดยเฉพาะลูกขวางเนี่ยผมดูว่าโอ้โหตัวนี้ประเภทแข็งโป๊กเลยขวางแทงถึงหน้าผากเลยนะเจ้ายอดเพชรตัวนี้วันนี้ผมชอบยอดเพชรนะคือขอให้มาสู้ครับวันนี้ถ้าตั๋วสู้ราคาดีวันนี้น่าเล่นแต่ถ้าตั๋วไม่ดีราคาไม่สู้ก็วันนี้ก็ต้องตรงข้ามอย่างเดียวอ่ะวันนี้ผมชอบยอดเพชรนะดูกระแสเลทดูราคาก่อนถ้าเลทเปิดขึ้นมาดีๆราคามาสู้เนี่ยถือว่าน่าเล่นมากดีกว่าเยอะนะดีกว่าเยอะเลยวันนี้ผมชอบไปที่ยอดเพชรครับจะชนะสิงห์อุบลออุดร คู่ที่3รองคู่เอกครับแก้มือล้างตากันครับโปเยแอดสันป่าตองพบกับอาราชัยกีฬาสปอร์ต122ปอนด์ ไปต่อยกันมาที่วันลุมพินี3ยกนะครับ โปเยแอดสันป่าตองวอสันใต้จากเชียงใหม่ซ้อมวอสันใต้ที่เชียงใหม่นะครับก็มวยวัย25ปี167เซนติเมตรก็ดาวิแมตภาคเหนือนะครับประเภทบูเจอบูครับ ขอเป็นมวย จังหวะฝีมือต้นๆหนักแรงทุกลูกนะครับจังหวะเตะต่อยรุนแรงฝีมือความเป็นมวยดี แพ้เด่นสีนายกที่เดพงษ์ที่ช่อง7ชนะน็อกยก4เพชรกล้าอินไฟสไตล์ที่ราชดำเนินแพ้อาตชัยกีฬาสปอร์ตคู่ชกในวันนี้ที่วันลุมพินี3ยก คู่ชกอาตชัยกีฬาสปอร์ตปประจันศรีโรงเรียนกีฬาลำปางจากพะเยาซ้อมกองทัพภาคที่3ที่เพชรบูรณ์22ปี168ซ้ายฝีมือเข่าสมัยก่อนในเข่าบูดูดันช่วงนี้ครบเครื่องมีหมัดมีศอก บูดูดันยัน5ยกครับประเภทเดินตั้งแต่ยกแรกยันยก5สภาพร่างกายดีไม่มียุบไม่มีแผ่วครับต่อยไว้ดีถือว่าดีมากกลับมาภาคนี้เนี่ย ยังไม่ คือฟอร์มดีมากนะแพ้น่าจะแพ้ปานเทพแค่ไฟเดียวอะ 6-7 ไฟเนี่ย แพ้ปานเทพวีเคเขาใหญ่ที่ช่อง 7 ชนะเพชรทองกอการลวกที่อ้อมน้อย ชนะโปเยแอดสันป่าตองที่วันลุมพินี คู่นี้ 122 มา 122 เท่าพิกัดนะฝ่ายแดงส่วนฝ่ายน้ำเงินลด 0.2 เลทเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินครับอัตชัยเป็นต่อในราคาเสมอ ช่วงนี้บรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมแอดสันป่าตองในดีกว่าต่อยช่อง7สีช่วงนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าดวงกำลังดี คือคู่ขี้สูสีบรรยากาศดีกว่า ส่วนเจ้าอัตชัยล่าสุดต่อยกันมาเนี่ยก็ต่อยดี คือคู่นี้เบียดกันมากต้นๆวันนี้ผมดูว่าโปเยเนี่ยน่าจะดีกว่า แต่ว่า3ยกเนี่ย ต่อยหล่นหรือเปล่า กดอยู่ไหมถ้ากดไม่ลงวันนี้ไปปลายเนี่ยผมดูว่าอัตชัยเนี่ยมั่นคงมาตรฐานกว่า คือต้นๆเนี่ยหนักแรงทุกลูกพอๆกันแหละ แต่ว่าเจ้าโปเยเนี่ยจะไวกว่าหน่อย เชิงชกฝีมือเขาจะเก๋ากว่า ส่วนอัตชัยเนี่ยจะได้เปรียบลูกแข็งแรงลูกบู๊ คือเดินบู๊เดินชน วงนอกนี่ดูดีสูสีคู่ขี้ ส่วนวงในเนี่ยมีลูกขวางลูกค้ำมีศอกอันตราย แข็งโป๊ครับวันนี้ผมชอบไปที่อัตชัยนะ มั่นคงมาตรฐานกว่า วันนี้จะชนะโปเยอัสสันป่าตองย้ำแค้นได้ คู่ที่ 4 คู่เอกครับเพชรภูไทยอบจนครพนมพบกับยอดอีทีกระเป๋าลิงกี้140 ปอนด์เพชรภูไทยอบจนครพนมหรือว่าศิษย์สารวัตรเสือเดิมนั่นแหละครับจากนครพนมซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัด 22 ปี 175 ก็ตัวนี้ก็สมัยก่อนก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะฉายาก็คือศอกคัตเตอร์ก็เป็นแชมป์โอ้หลายเส้นหลายสถาบันเลยสมัยก่อน ก็กระดูกมวยเนี่ยระดับ A บวกแล้วตัวเนี้ยต่อยมานาน เคยเป็นแชมป์ช่อง7ด้วยนะสมัยก่อนในรุ่นร้อยประมาณ122 120 122 ปอนด์ประมาณเนี้ย คือต่อยมานานแล้วครับตัวนี้กระดูกการผ่านมวยดีแต่ว่าหายไปนานมากกับมวยไทย5ยกครับ3ไฟ หลังที่ต่อยไว้นะครับอายุก่อนครับ22 ปี 172 เซนติเมตรเป็นมวยฝีมือเข่า ก็ทรงเข่าครบเครื่องแล้วครับชนะนอกยก4สกุลชัยเล็กแปงกองปราบที่สุราษฎร์ชนะเจ้าอับดุลวีนัมมวยไทยที่ RWS แพ้นอกยก2นักรบแฟร์เทคที่วันลุมพินี 14 กรกฎาคมปี 66 ล่าสุดไปต่อยศึก K1 คิกบ็อกซิ่งมาของสมาคมอะไรสักอย่างได้เหรียญเงินมานะครับช่วงประมาณเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา คู่ชกยอด ET กระเป๋าลิงกี้ปตท.ทองทวีเพชรสมนึกจาก101ซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99 26 ปี 173 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าล้วนๆบู๊ดุดันจุดเด่นก็คือลูกแข็งแรงท่าตลอดหัวจิตหัวใจดีแต่ว่าช้า แพ้ตักศิลาช5พยัคฆ์ที่ตะวันนาชนะผิวผ่องกอการลวกที่สุราษฎร์แพ้มรดกเพชรมวยเด็ด789ที่รังสิต14 พฤษภาคมที่ผ่านมาคู่นี้ถ้าพูดถึงเกรดมวยเนี่ยไอ้เจ้าเพชรบูไทยมันอยู่ระดับ A บวกไปแล้วนะยอด AT เนี่ยผมดูว่ายังไม่ถึงนะได้เปรียบสภาพร่างกายอย่างเดียววันนี้ผมดูว่าต้นๆความเป็นมวยฝีมือความไวในเพชรบูไทยก็ดีกว่าส่วนวงในเข่าในก็ไม่เป็นรองเพราะพื้นเพเขามาจากมวยเข่าอยู่แล้ว น้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ยเจ้าเพชรบูไทยลด 0.4 ครับส่วนเจ้ายอด ET เนี่ยลด2ปอนด์กับไป 0.6 ลดเยอะมากแล้วก็เป็นมวยที่ใช้พละกำลังด้วยวันนี้จะบดอยู่หรือเปล่าวันนี้ผมชอบที่เจ้าเพชรภูไทยอบจนครพนมครับวันนี้จะชนะยอด ET กระเป๋าลิงกี้ผมดูว่าเกือบจะทุกสำนักนะวันนี้อยู่ที่เจ้าเพชรภูไทย สรุปมวยรักมวยชอบทีเด็ด3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการนะครับศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์นี้ครับ3ดาวประจำรายการ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปให้3ดาวแล้วก็5ดาว3ดาวออกมาที่คู่แรกเปิดหัวทำทุน ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับอยู่กับทีมงานคนจัดหนักแรงทุกลูก3ยกลุ้นก่อนได้กดไม่ลงน่าจะมีเมามีซึมมีอาการได้ขยับขยายออกตัวได้ครับหนักแรงจริงครับตัวเนี้ยขอให้โดนครับวันนี้ผมดูว่าโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยหนักกว่าพอนำโชคเนี่ยเป็นมวยเข่าต้องรอท้ายๆเลยก็วันนี้จะชนะพอนำโชคส.ปวิพัฒน์เป็นมวยชอบ3ดาวเลทเปิดประมาณ19หน้าต่อ5ดาววันนี้ชอบไปที่เพชรภูไทยอบจ.นครพนมเนื้อตัวดีน้ำหนักมาดีได้เปรียบกระดูกมวยเกรดมวยชื่อชั้นดีกว่าครบวงจรเลยวันนี้ เลทเปิดประมาณ 11-8 อาจจะแพงหน่อยแต่วันนี้ดูน่าเล่นผมดูก่อนชกไหลต่อ 7-4-2-1 แน่นอนราคานี้รีบกดไปก่อนเลยจะชนะยอด ET กระเป๋าลิงกี้ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสรุปมวยชอบ4คู่ในรายการคู่แรกชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรคู่2ชอบไปที่เจ้ายอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยคู่2เนี่ยคือมีข้อแม้นะราคาต้องดีตั๋วต้องสู้วันนี้ถ้าขึ้นมาราคาเป็นต่อดูน่าเล่นแต่ถ้าราคาเป็นรองเยอะหรือว่าราคาไหลตรงข้ามหน้าเดียววันนี้ก็อย่าไปสวนเขาคือคู่นี้ขออย่างเดียวคือถ้าขึ้นมาราคาสู้วันนี้น่าเล่นมากยอดเพชร คู่ที่3ชอบอัตชัยกีฬาสปอร์ตคู่ที่4เอาไปที่เพชรภูไทยอบจ.นครพนมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆจากลากันหมดเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ